กิ่งเลยนะคะ กิ่งก้านสาขาของเขา ใบเขาจะเป็นรู ถ้ามองแบบศิลปะจะดูสวยงามจริงๆนะคะทุกคน เป็นรูสวยงามนะคะถ้าดูในเชิงว่าศิลปะจะสวยงามมาก แต่ถ้าดูในเชิงว่าเสียดายนะคะใน สวนของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชม นะคะสมอนานะคะ นี่คือใบสมอ แล้วลำต้นก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ นี่คือใน สวนของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือลำต้นของสมอนะคะ ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วนะคะ ประมาณ4ปีนะคะมันจะมองภาพแบบสวยงามก็ได้นะคะสวยงาม <laughs> มองเห็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมที่ลำต้นของสมอนะคะ ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วนะคะ ประมาณ4ปีนะคะสบายมากค่ะทุกคนเย็นสบายมากในเวลานี้นะคะ นี่ ผลไม้ผลนะคะไม้ผลไม้ที่เรากินได้นะคะเราก็จะนำมาปลูกลมเย็นสบายกิ่งเลยนะคะ กิ่งก้านสาขาของเขา ใบเขาจะเป็นรู ถ้ามองแบบศิลปะจะดูสวยงามจริงๆนะคะทุกคน เราก็จะมองว่า แมลงมาแย่งเรากินนะคะ แต่อันนี้คือยอดของเขานะคะยอดของสมอ อันนี้ยังไม่มีรูเท่าไหร่แต่ส่วนใบ เนี่ยใบที่เป็นใบของเขานะคะจะดูแบบนี้ เนี่ยลำต้น ไม่มีเว้นสักใบนะคะดูปีได้ต้นเท่านี้นะคะ ต้นสมอ จะมีรสชาติที่ฝาดๆนะคะ จิ้มน้ำพริก ตำน้ำพริกเป็นรูสวยงามนะคะถ้าดูในเชิงว่าศิลปะจะสวยงามมาก แต่ถ้าดูในเชิงว่าเสียดายนะคะสบายมากค่ะทุกคนเย็นสบายมากในเวลานี้นะคะ นี่สบายมากค่ะทุกคนเย็นสบายมากในเวลานี้นะคะ นี่ จะมีใบเป็นแบบนี้นะคะรูๆนะคะเพราะว่า แมลงชอบมากินนะคะชอบมากินใบสมอมาก ใน สวนของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชม คือลำต้นของสมอนะคะ ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วนะคะ ประมาณ4ปีนะคะ4ใบของเขานะคะจะดูแบบนี้ เนี่ยลำต้น ไม่มีเว้นสักใบนะคะ ดูนะคะ มีความสุขกับต้นไม้นะคะ มีความสุขกับทุกสิ่งอย่างที่อยู่ของใบสมอ จะมีพวกแมลงมาเจาะนะคะ น่าจะเป็น ใบที่อร่อยนะคะ ที่มีรสชาติอร่อยนะคะ เพราะว่าเขียวเข้มแล้วก็จะเป็นรูแบบนี้ ขนาดว่าเอาใบบังหน้านะคะ ยังมองเห็นหน้าประภานีพูนเฉลียวอยู่ชัดเจนนะคะ เป็นรูสวยงามนะคะ ถ้าดูในเชิงว่าศิลปะจะสวยงามมาก แต่ถ้าดูในเชิงว่าเสียดายนะคะ ใน สวนของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม นะคะ สมอนานะคะ นี่คือใบสมอ แล้วลำต้นก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ได้นะคะ นี่คือใบของเขานะคะ สังเกตดูใบของมันจะมองภาพแบบสวยงามก็ได้นะคะ สวยงาม <laughs> มองเห็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ มีความสุขกับต้นไม้นะคะ มีความสุขกับทุกสิ่งอย่างที่อยู่จริงแล้วก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ ต้นสมอ สมอนานะคะ สมอนา นี่ค่ะ ที่ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะทุกคน เนี่ยขนาดว่าเอาใบของเขามาบังหน้าไว้ยังมองเห็นนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ มีความสุขกับต้นไม้นะคะ มีความสุขกับทุกสิ่งอย่างที่อยู่ที่ลำต้นของสมอนะคะ ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วนะคะ ประมาณ4ปีนะคะ4กิ่งเลยนะคะ กิ่งก้านสาขาของเขา ใบเขาจะเป็นรู ถ้ามองแบบศิลปะจะดูสวยงามจริงๆนะคะทุกคน คือลำต้นของสมอนะคะ ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วนะคะ ประมาณ4ปีนะคะ4นะคะ สมอนานะคะ นี่คือใบสมอ แล้วลำต้นก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ นี่คือลำต้นของสมอนะคะ ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วนะคะ ประมาณ4ปีนะคะ4นะคะ สมอนานะคะ นี่คือใบสมอ แล้วลำต้นก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ นี่ มันจะมองภาพแบบสวยงามก็ได้นะคะ สวยงาม ยังมองเห็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชม เราก็จะมองว่า แมลงมาแย่งเรากินนะคะ แต่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ประภานีอยู่ที่สวนนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมต้นสมอ สวนเรามีทุกอย่างยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้แจ้งนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ ดูนะคะ ใบเป็นรูนะคะ ใบเป็นรูทุกนะคะ มีความสุขกับต้นไม้นะคะ มีความสุขกับทุกสิ่งอย่างที่อยู่เขียวเข้มแล้วก็จะเป็นรูแบบนี้ ขนาดว่าเอาใบบังหน้านะคะ ยังมองเห็นหน้าประภานีพูนเฉลียวอยู่ชัดเจนนะคะ เขียวเข้มแล้วก็จะเป็นรูแบบนี้ ขนาดว่าเอาใบบังหน้านะคะ ยังมองเห็นหน้าประภานีพูนเฉลียวอยู่ชัดเจนนะคะ เขียวเข้มแล้วก็จะเป็นรูแบบนี้ ขนาดว่าเอาใบบังหน้านะคะ ยังมองเห็นหน้าประภานีพูนเฉลียวอยู่ชัดเจนนะคะ จะมีใบเป็นแบบนี้นะคะ รูๆนะคะ เพราะว่า แมลงชอบมากินนะคะ ชอบมากินใบสมอมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ประภานีอยู่ที่สวนนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมต้นสมอ ผลไม้ผลนะคะ ไม้ผลไม้ที่เรากินได้นะคะ เราก็จะนำมาปลูก ลมเย็นสบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ประภานีอยู่ที่สวนนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมต้นสมอใบของเขานะคะ จะดูแบบนี้ เนี่ยลำต้น ไม่มีเว้นสักใบนะคะ ดู มันจะมองภาพแบบสวยงามก็ได้นะคะ สวยงาม <laughs> มองเห็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมใบของเขานะคะ จะดูแบบนี้ เนี่ยลำต้น ไม่มีเว้นสักใบนะคะ ดูคือลำต้นของสมอนะคะ ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วนะคะ ประมาณ4ปีนะคะ สีเขียวเข้มแล้วก็จะเป็นรูแบบนี้ ขนาดว่าเอาใบบังหน้านะคะ ยังมองเห็นหน้าประภานีพูนเฉลียวอยู่ชัดเจนนะคะ สมอนานะคะ นี่คือใบสมอ แล้วลำต้นก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้คือยอดของเขานะคะ ยอดของสมอ อันนี้ยังไม่มีรูเท่าไหร่ แต่ส่วนใบ เนี่ยใบที่เป็น อันนี้คือยอดของเขานะคะ ยอดของสมอ อันนี้ยังไม่มีรูเท่าไหร่ แต่ส่วนใบ เนี่ยใบที่เป็นกิ่งเลยนะคะ กิ่งก้านสาขาของเขา ใบเขาจะเป็นรู ถ้ามองแบบศิลปะจะดูสวยงามจริงๆนะคะ ทุกคน ปีได้ต้นเท่านี้นะคะ ต้นสมอ จะมีรสชาติที่ฝาดๆนะคะ จิ้มน้ำพริก ตำน้ำพริก ผลไม้ผลนะคะ ไม้ผลไม้ที่เรากินได้นะคะ เราก็จะนำมาปลูก ลมเย็นสบายก็ได้นะคะ นี่คือใบของเขานะคะ สังเกตดูใบของมันจะมองภาพแบบสวยงามก็ได้นะคะ สวยงาม <laughs> มองเห็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมสบายมากค่ะทุกคนเย็นสบายมากในเวลานี้นะคะ นี่